ตัวนี้คือสุดยอดของนี่ขวดนี้เลย เพราะถ้าคุณบอกว่าวันนี้เป็นคนเสพติดศัลยกรรม อยากฉีดโบท็อกซ์ไม่ต้องราคายกเลิกหมอไปเลยนะคะ ไม่ต้องจ่ายคอร์สแล้ว ถ้าซื้อโบท็อกซ์วันนี้ หนึ่งร้อย ยูเนาะอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน กว่าๆถึง หนึ่งหมื่น กว่า ซื้อเนี่ยนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบ ราคาสมาชิกวันนี้ ห้าแถมหนึ่งด้วยเนาะไม่ถึง แล้วเนี่ยคุณทาไปเถอะ เทียบเท่ากับอะไรรู้ไหมเทียบเท่ากับร้อยยูแต่ไม่ทำลายกล้ามเนื้อหน้า ไม่ทำให้หน้าเป็นอัมพาตคุณเคยเห็นคนฉีดโบท็อกซ์แล้วอยู่อย่างนี้ไหมอยู่อย่างเงี้ย สวัสดีค่ะ ตลอดเวลาตกใจอะไรเหรอคะ ตลอดเวลาเลย เพราะมันค้างนะคะ คืออะไรโบท็อกซ์วิธีการทำโบท็อกซ์เนี่ยโบท็อกซ์คือการจริงๆมันคือนวัตกรรมการแพทย์ที่ไปทำให้กล้ามเนื้อส่วนนั้นตายนะคะ สมมติว่าเขาฉีดเข้าไปปุ๊บกล้ามเนื้อคุณจะตาย ล็อกหน้าไว้ตาย แต่อันนี้ค่ะ มันถูกออกแบบมาแบบเฉพาะเจาะจงด้วยเทคโนโลยี In Silico Design ตัวนี้นะคะจะทำให้การเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อคุณน่ะ มันหยุดการเคลื่อนไหว และทำให้ริ้วรอยมันค่อยๆ จางลง จางลง ตื้นขึ้น ตื้นขึ้นนะคะ ตัวนี้คือโบท็อกซ์เห็นผลได้ใน เจ็ด วันนะคะ เพราะว่ามีงานวิจัยรองรับนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ย ที เอ็ม เขาจะเขียนไว้เลย โค้ดของมันคือ ที เอ็ม นะคะ ลองไป search ดูนะคะ Botox Light Peptide ยังไม่พอค่ะ ที่นี่เขาจัดเต็ม นอกจากเปปไทด์นะคะ Botox Light อ่ะ ดูการทำงานของมันนิดนึงนะคะ อันนี้คือขออนุญาตยืน ริ้วรอยดูจางลงใน สิบสี่ วัน อันนี้คือ สิบสี่ วัน คุณจะเห็นว่าริ้วรอยตรงเนี้ยมันตื้นขึ้น นั่นหมายความว่าตรงเนี้ยถ้าใครมีค่ะ ให้ทาเลย คุณแม่แพตตี้เป็นหนึ่งในผู้ทดลองอันนี้ เขามีถุงใต้ตานะคะ เขาใช้อย่างนี้แหละค่ะเยิ้มๆเลย เพราะเขาอยากให้มันเห็นผล และ สิบสี่ วันผ่านไปเลิศมาก คือตื้นเลยอะตื้นจริงๆแบบมีรูปให้ดูนะคะ เปปไทด์ตัวนี้ ที เอ็ม นะคะ เป็นคุณสมบัติที่ไปยับยั้งการส่งสัญญาณทางทั้งด้านของตัวตัวนี้นะคะ ทั้งสองตัวเลยคือการลดการส่งประสาททั้งด้านส่งสัญญาณและการรับสัญญาณ ก็คือการขยับขยับอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาจะไปหยุดไปบล็อกเลย แต่ไปบล็อกในที่นี้ไม่ได้บล็อกแบบฉีดนะคะ บล็อกแบบธรรมชาติ เพราะเป็นนวัตกรรมที่อยู่ใต้ชั้นผิว ก็เลยทำให้เกิดริ้วรอยลดลงแบบนี้อย่างรวดเร็วนะคะ นี่คือหนึ่งนวัตกรรมนะคะ นวัตกรรมตัวต่อไปว้าวไปอีกนะคะ มีผลวิจัยรองรับอีกเห็นไหมคะ เอ็ม พี วี Diamond Shirt Solution ตัวนี้นะคะ เป็นเปปไทด์ที่มีค่าที่สุด เพราะอะไรเป็นเพชรนะคะ แนวคิดอันนี้เป็นเทคโนโลยีค่ะ ที่สร้างขึ้น คือตัวนี้เขาบอกว่าเป็นอัญมณีล้ำค่าเลยนะคะ ที่เอามาช่วยในการนำพาเข้ากับเปปไทด์แล้วก็ทำให้มันดูดซึม และทำให้ผิวคุณเนี่ยได้รับสารสกัดอย่างมีประโยชน์ที่สุด ตัวนี้คือป้องกันการเกิดริ้วรอย แล้วก็อนุมูลอิสระ อนุมูลอิสระก็คือร่างกายผลิตออกมาตลอดอะค่ะ อย่างเราเครียดเรานอนไม่หลับ เรานอนน้อยเราออกกำลังกายเยอะเราลดน้ำหนักมันก็ส่งอนุมูลอิสระออกมาทำให้บางทีเราแก่เร็วเราโทรมอย่างเงี้ยค่ะต้องใช้นะคะไปต้านอนุมูลอิสระบนใบหน้านะคะไม่ใช่ทั้งร่างกายเนาะนะคะอันนี้ก็คือ อี จี เอฟ ค่ะอันนี้จะเป็นโปรตีนที่เป็นองค์ประกอบที่เขาบอกว่าสร้างมาให้เป็นคอลลาเจนเติมผิวนะคะเติมผิวนี่ก็คืออีกหนึ่งนวัตกรรมนะคะขอข้ามไปนะคะเพราะมันเยอะจริงๆอ่ะอันนี้ก็เป็น อี จี เอ็ม เหมือนกันนะคะแต่มันจะทำให้ผิวเนี่ยที่เสื่อมสภาพไปแล้วอะเหมือนบางคนผิวดูเสื่อมไม่น่าจะมาฟื้นได้แต่ฟื้นได้ด้วยตัวนี้ใช่ค่ะแต่เป็นโปรตีนธรรมชาตินะคะ